ต่อมานะครับที่ระดับความสูงของ Door Fitness นะครับเราปรับลงมาระดับประมาณ ต่ำกว่าเอวเรานิดหนึ่งนะครับหรือว่าความสูงระดับ3/4ของความสูงของประตูนะครับซึ่งระดับเนี่ยนะครับเราจะมีท่าบริหารอะไรที่บริหาร กับระดับความสูงนี้ได้บ้างนะครับ ท่าแรกนะครับที่จะสาธิตนะครับก็คือท่าบริหารแขนหลังหรือ tricep นั่นเองนะครับเรียกท่านี้ว่า tricep dip นะครับง่ายๆนะครับเราจัดตำแหน่งนะครับคือให้มือของเราเนี่ยครับอยู่ข้างกับลำตัวบริเวณสะโพกนะครับในลักษณะนี้นะครับจับบาร์ไว้นะครับแล้วยืดลำตัวออกมานะครับขาของเรานะครับจะให้เข่าเราตรงก็ได้นะครับในลักษณะนี้นะครับหรือว่าเราจะงอเข่าเพื่อให้ฝ่าเท้าอยู่กับพื้นก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับเวลาเราบริหารท่านี้นะครับเราย่อตัวลงไปให้สุดนะครับ สุดช่วงของเรานะครับให้ตึงแขนหลังตึงที่สุดและออกแรงจากแขนหลังดันกลับขึ้นมานะครับ ปล่อยตัวลงไปทิ้งน้ำหนักตัวเราลงไปให้แขนหลังตึงนะครับและดันตัวขึ้นมานะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไป ดันตัวขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้แขนหลังนะครับอย่างที่คุณต้องการนะครับ ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะครับยังอยู่ในท่าของการบริหารแขนหลังนะครับในระดับความสูงของ Door Fitness นะครับระดับ ALU นะครับผมท่านี้นะครับก็คือเป็นท่า Tricep Dip เหมือนกันนะครับแต่เราจะ dip ในรูปแบบของการวิดพื้นนะครับเรามาดูกันเลยนะครับผมเราเตรียมตัวในลักษณะของท่าวิดพื้นนะครับโดยจับบาร์ฟิตเนสนะครับในลักษณะที่ ความห่างของมือเราสองข้างนะครับชิดเข้ามานะครับแคบกว่าระดับหัวไหล่ของเรานะครับประมาณนี้นะครับผม เราทำท่ายืดขาออกไปข้างหลังนะครับในลักษณะคล้ายๆกับการวิดพื้นนะครับแขนท่อนบนชิดกับลำตัวนะครับเราย่อน้ำหนักตัวลงไปครับให้สุดนะครับโดยที่ศอกของเราเนี่ยชี้ออกไปข้างหลังนะครับแล้วเราดันกล้ามเนื้อแขนหลังหรือไตรเซปกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ย่อลงไปให้สุดนะครับศอกชี้ไปด้านหลังนะครับและดันกลับขึ้นมาโดยออกแรงจากแขนหลังทั้งหมดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้ไตรเซปที่หนาอย่างที่คุณต้องการครับ ที่ระดับความสูงเดิมนะครับเรายังสามารถบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกได้เหมือนกันนะครับโดยเราจะจับบาร์นะครับให้อยู่ประมาณความกว้างของหัวไหล่ของเรานะครับในลักษณะนี้นะครับแล้วเราทิ้งตัวลงไปนะครับ พอประมาณให้เอียงพอประมาณนะครับเราย่อแขนลงมานะครับศอกทั้งสองข้างกลางออกทั้งซ้ายและขวานะครับ แบบนี้นะครับให้สุดปุ๊บ ออกแรงจากหน้าอกดันขึ้นไปนะครับซึ่งการบริหารกล้ามเนื้อในลักษณะนี้นะครับเราจะได้กล้ามเนื้อหน้าอกเป็นหลักนะครับและเรายังได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ในส่วนหน้านะครับรวมถึงแขนหลังด้วยนะครับ ที่ระดับความสูงของบาร์ในระดับเดิมนะครับเรายังสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อของหน้าอกนะครับให้หนาและเป็นลูกได้นะครับโดยท่าที่เราเรียกว่า push up หรือว่าวิดพื้นนั่นเองนะครับเราจะเพิ่มความหนักหน่วงของท่านี้นะครับโดยการใช้เท้านะครับพาดขึ้นมาอยู่บนบาร์นะครับแล้วทิ้งน้ำหนักตัวของเราทั้งหมดนะครับลงบริเวณหน้าอกนะครับ เราลักษณะนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวจะบอกนิดนึงทริคในการวางมือในการวิดพื้นนะครับอย่างที่พี่ใหญ่เคยสอนไปแล้วนะครับเราจะวางมือในลักษณะกางมือออกทั้ง5นิ้วนะครับ ปลายนิ้วหันเข้าหากันเล็กน้อยนะครับในลักษณะนี้นะครับความกว้างของมือที่วางลงกับพื้นนะครับจะประมาณความกว้างของหัวไหล่นะครับเรามาดูการบริหารในท่านี้เลยนะครับเราเอาเท้านะครับขึ้นไปพาดอยู่บนบาร์ก่อนนะครับจับตำแหน่งมือนะครับความกว้างของมือกางนิ้วออกทั้งหมดนะครับความกว้างของมือระยะห่างวางประมาณความกว้างของหัวไหล่เรานะครับยกตัวขึ้นไปนะครับ ขาตรงนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวลงมาในท่าวิดพื้นนะครับให้สุด แล้วดันกลับขึ้นไปนะครับโดยเกร็งกล้ามเนื้อที่หน้าอกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกของคุณได้ที่บ้านเองนะครับ อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่เราปรับระดับดอฟิตเนสนะครับจนถึงระดับต่ำที่สุดของบานประตูนะครับซึ่งท่าเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเราสามารถใช้บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ทั้งแผ่นนะครับคือเพิ่มซิกแพคของเรานั่นเองนะครับโดยการนะครับนำเท้าของเรานะครับเป็นตัวล็อกกับดอฟิตเนสนะครับแล้วบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องในท่า crunch นะครับ นิดนึงนะครับในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมี trick อยู่นิดนึงนะครับลองดูนะครับเราล็อกเท้านะครับติดกับดอฟิตเนสนะครับเข่าของเราชันขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมและทิ้งตัวลงไปนะครับ นอนในลักษณะนี้นะครับมือเราจะแตะอยู่ที่ขมับหน้าผากหรือว่าหลังหัวก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วดึงตัวขึ้นมาเพียงเท่านี้นะครับ ตอนดึงตัวขึ้นมานะครับให้เกร็งหน้าท้องทั้งหมดนะครับ ทริคนิดนึงนะครับในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับมีหลายคนนะครับที่บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยวิธีการซิทอัพแล้วเกิดการปวดหลังนะครับสาเหตุก็คือเคยสอนไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องในท่าครันช์แบบนี้นะครับผม การเคลื่อนตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเราเคลื่อนตัวขึ้นมาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อให้หลังส่วนบนของเรานะครับตั้งแต่ไหล่จนถึงหลังตรงกลางนะครับพ้นขึ้นมาและเกร็งหน้าท้องเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องดึงตัวขึ้นมาจนสุดนะครับเหตุผลก็ตามที่เราดึงตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องเราหดนะครับแต่กล้ามเนื้อหลังล่างของเราเนี่ยก็จะยืดตามไปด้วยนะครับจะเกิดการบาดเจ็บหรือว่าเกิดการปวดหลังล่างขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเรา ออกกำลังกายในท่าครันช์เพื่อบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเราจะพยายามไม่ให้หลังส่วนล่างหรือว่าส่วนสะโพกของเราเนี่ยพ้นจากพื้นเลยนะครับแบบนี้นะครับขึ้นมาแค่นี้นะครับ อัพ อัพ หลังส่วนล่างทั้งหมดจนถึงสะโพกต้องติดอยู่กับพื้นครับนี่คือการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องในลักษณะครันช์ที่ถูกต้องครับ